เราลองมารีวิวกันคร่าวๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับเกณฑ์คุมขังนอกเรือนจำสรุปโดยย่อก็คือสามารถใช้บ้านเป็นที่คุมขังได้นะคะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดที่โทษจำคุกไม่เกิน4ปีหากว่าได้รับการอภัยโทษหรือว่าลดโทษแล้วให้ยึดคำสั่งหลังสุดไม่ห้ามคดีทุจริตไม่ห้ามคดี112นะคะแล้วก็จะต้องติดอุปกรณ์ติดตามตัวกำไล EM นั่นแหละค่ะยกเว้นแต่ว่าเป็นผู้ป่วยในกรณีที่ว่าไม่สามารถจะเคลื่อนไหวตัวเองได้เลยหรือแพทย์หรือเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายสั่งให้ถอดได้นี่คือเกณฑ์คร่าวๆหลังจากเกณฑ์นี้ได้ถูกประกาศออกมาเพื่อสอบถามความคิดเห็นของประชาชนสังคมตั้งคำถามค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำหรือเปล่าพูดง่ายๆก็คือมันจะแตกต่างกันสุดขั้วไหมระหว่างคนรวยกับคนจน จินตนาการต่อมานะคะถ้าเรามีอันจะกินนะคะคุณผู้ชมอยู่ในบ้านแบบนี้หรูหรา สิ่งของอำนวยความสะดวกเต็มไปหมดมันได้อยู่แล้วมันสบายอยู่แล้วนะคะตามเกณฑ์คุมขังนอกเรือนจำอ่ะ ในห้องที่เราอยู่เนี่ย จะต้องมีกล้องวงจรปิดอย่างน้อยหนึ่งตัวสมมุติอยู่ตรงมุมนี้ก็บันทึกภาพเราได้ตลอด แล้วตัวของผู้คุมขังเองรวมถึงผู้ดูแลเนี่ยก็จะต้องรายงานภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวเอาก็ถ่ายสิคะถ่ายสามารถที่จะส่งให้กับเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลาในจังหวะเวลาที่เขาร้องขอใช่ไหมคะเราจะต้องอยู่ในห้องแต่เรารวยนะเราอยู่ในห้องอย่างน้อย12ชั่วโมง ยกเว้นว่าไปเข้าห้องน้ำในห้องนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างเราก็อยู่ในห้อง กดสั่งอาหาร ก็มีอาหารมาส่ง เรามีเงิน ในจังหวะเวลานี้ เราไม่ต้องออกไปทำมาหากินเราก็อยู่ได้12ชั่วโมงต่อวันค่ะรายงานตัวอย่างน้อยอ่ะวันละ1ครั้ง มันไม่ได้ยากลำบากสำหรับคนที่มีอันจะกินจริงๆใช่ไหมคุณผู้ชมสบายอ่ะดูสิอ่ะเปิดทีวีมีอินเทอร์เน็ต ค่าใช้จ่ายอ่ะสำหรับคนที่มีเงินอ่ะมันไม่ได้มากมายเลย แต่ภาพมันจะตรงข้ามเลย ถ้าเราเป็นอีกแบบหนึ่ง ในอีกมุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมถ้าบ้านเราเป็นอย่างนี้ถ้าสภาพเราเป็นแบบนี้ ตามกฎระเบียบนะคะของการคุมขังนอกเรือนจำกล้องวงจรปิดต้องมี อยู่ไหนอะไม่มีเงินจะติดด้วยซ้ำนะคะ ไม่ต้องพูดถึงกล้องเลยอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีตังค์เหมือนกันค่ะคือจะเอามือถือที่ไหนอะถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เอาไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ในเรือนจำเหรอ เราต้องอยู่ในห้องนี้เป็นระยะเวลา12ชั่วโมงต่อ1วัน ยกเว้นว่าไปเข้าห้องน้ำได้ และ12ชั่วโมงเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวคะคืออยู่ในห้องแล้วออกไปทำงานยังไงไม่ออกไปทำงานไม่มีรายได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เห็นไหมว่าการโฟลว์ของการเงินน่ะมันมีผลประโยชน์และเนี่ยแหละมันเป็นคำตอบของคำว่าเหลื่อมล้ำหรือเปล่าติดกำไล EM อ่ะติดไปเถอะไม่เท่าไหร่นะคะถ้าไม่ป่วยก็ติดไปเรื่อยๆแต่ใช้ชีวิตยังไงจนกว่าจะถึงระยะเวลาของการได้รับการพักโทษคือคำถามสำคัญของคนที่ ไม่มีอันจะกินนะคะ